สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปของช่อง Tarot for Energy Healing นะคะ วันนี้ โดดงานค่ะ <laughs> ไม่ใช่ วันนี้ลาพักร้อนนะคะ ลาพักร้อนอยู่กับลูกต่อนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ไปทำงานนะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของจิ๊บอีกเช่นเคย จิ๊บจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆผ่านทางหน้าไพ่ ตอนนี้ลูกยังไม่ตื่นนะคะ อ่านไพ่ได้ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาต ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เทวดาประจำตัวของพลังงานที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ ตั้งหัวข้อดีไหม ตั้งหัวข้อดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจิ๊บจะมาใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการพูดคุยกับเพื่อนๆนะ หัวข้อสำหรับวันนี้อะไรดีอะ สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดตอนนี้คือเรื่องใดนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้คือเรื่องใด ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่ของจิ๊บออกมานะคะ สิ่งใดที่จิ๊บควรรู้ขอให้ถูกเปิดออกด้วยแสงด้วยรักด้วยเมตตาและความจริงนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้คือเรื่องใด ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่ค่ะ ร่วงลงมานะคะ จิ๊บลืมปิดเสียง <laughs> ลืมปิดเสียงเตือนอีกแล้ว อ่ะ ราชินีถือเหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญ จิ๊บขอสิบใบนะ ราชินีถือถ้วย อะไรคะเนี่ย มาแต่ราชินี <laughs> แปดเหรียญนะคะ สามใบแล้วนะ สิบดาบนะคะ สิบถ้วย อุ๊ย มาเป็นคู่เลยนะคะ วันนี้ มาเป็นคู่เลยนะ มีแบบว่าราชินีถือเหรียญ ราชินีถือถ้วย แล้วก็สิบดาบ สิบถ้วยนะคะ สิบดาบ สิบถ้วย เจ็ดไม้เท้านะคะ The Fool ค่ะ เขาคือ The Death ค่ะ ขออีกสองใบนะคะทุกคน The Emperor นะคะ และใบสุดท้ายเป็น แปดดาบค่ะ ทุกคนนะคะ มาเป็นคู่ๆเลยอะ ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือถ้วย แปดเหรียญ แปดดาบ สิบดาบ สิบถ้วย นะคะ อืม เดี๋ยวจิ๊บขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตมองหน้าไพ่เพื่อเชื่อมต่อกับไพ่นิดนึงนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้คือเรื่องใด สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้คือเรื่องใด ว้าว สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้คือ สิ่งที่คุณกำลังรอคอยให้มันจบสิ้นลง มันถึงเวลาแล้วค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยให้มันจบสิ้นลง มันถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลายังไงล่ะ ไม่ถึงยังไงล่ะ ดูสิ คุณได้ปลดล็อกตัวเองเรียบร้อยแล้ว คุณได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการเรียบร้อยแล้ว อุปสรรคปัญหาที่มันรุมเร้าล้อมรอบคุณอยู่ มันจบสิ้นลงแล้วนะคะ แปดดาบ สิบดาบ และ The Death Confirm นะคะ มันจบแล้วจริงๆ อุปสรรคปัญหาที่คุณเหนื่อย ที่คุณท้อ ที่คุณเจอมาตลอดหลายสิบปี สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ตอนนี้คุณได้ rebirth แล้วนะคะ เป็นตัวตนใหม่รับพลังงานใหม่ ตอนนี้จิ๊บมองว่าคุณอะ กำลังเตรียมตัวรับพลังงานใหม่เข้ามาแทนที่พลังงานเดิม พลังงานของเดิมของคุณ เหมือนมันสิ้นสุดแล้วอะคุณได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากความ อ่อม ความเจ็บปวดที่มันกักขังคุณไว้มาเนิ่นนานแสนนานอะมันอยู่ในจิตภายในของคุณนานแสนนานอะคุณได้จบมันลงแล้ว และตอนนี้คุณกำลังจะรับพลังงานใหม่เห็นไหมคะ พลังงานใหม่กำลังแบบ จ่อลงมาที่คุณแล้วอะกำลังจะ ส่งลงมาที่คุณแล้วอะค่ะนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือการ rebirth นั่นเองนะคะ การ rebirth การเป็นคนใหม่โหช่วงนี้กี่วันที่จิ๊บอ่านมาเนี่ย คือแบบ ไพ่ย้ำเหลือเกินว่าเป็นช่วงที่คุณได้รับพลังงานใหม่ คุณที่ยังไม่ได้รับก็กำลังจะได้รับ ส่วนคุณที่กำลังได้รับแล้วก็คือแบบเหมือน up level ตัวเองขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะ พลังงานของคุณนะ มีการอัปเกรดพลังงานประมาณนั้นนะคะนะคะ อืมช่วงนี้มันจะมีการเดินทาง การเดินทางอาจจะไม่ได้หมายถึงการแบบขับรถไปโน่นเดินทางไปนี่ แต่มันหมายถึงการเดินทาง ภายในของคุณอะการเดินทางในจิตวิญญาณของคุณอะคุณอาจจะมีโปรเจกต์หรืออาจจะมีการ ทำอะไรใหม่ๆ มันเป็นการเดินทางเป็นการก้าวเดินของเส้นทางของคุณอะเหมือนคุณจับจุดตัวเองได้รู้เส้นทางตัวเอง แล้วปล่อยตัวเองเป็นอิสระ จากพันธนาการและพร้อมที่จะก้าวเดินดูสิคะ เส้นทางข้างหน้าคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นป่าดงพงไพรแบบลึกลับซับซ้อนแค่ไหนคุณไม่รู้ด้วยซ้ำแต่คุณมีใจที่เข้มแข็ง และมีความรู้สึกที่มันฟรีดอมพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะไปแบบไม่กลัวอะไรเลยนะคะที่มองเห็นถึงความ ความคิดที่มันเป็นอิสระ ไม่อยากกักขังตัวเองไว้แบบแบบแปดแปดดาบอีกแล้วอะ คุณปล่อยตัวเองออกจาก เนี่ยออกจากที่แบบการกักขังแล้วอะแล้วพร้อมที่จะ เดินไปข้างหน้า เป็นอะไรที่ดีมากเลยอะเส้นทางของคุณ ที่มองว่ามันจะเดินไปด้วยความสุขนะคะ เดินไปด้วยความสุขไม่สุขยังไงอะดูสิราชินีถือถ้วยเลยนะคะ โคตรของโคตรความสุขเลยอะ ด้วยความที่เราไม่ยึดไม่ติดแล้วปล่อย ปล่อยไหล ปล่อยวาง สิ่งที่มันหนักเราไม่แบกไป เราเอาไปแค่สิ่งที่มันจำเป็น เอาไปแค่สิ่งที่มันจะสอดคล้องกับพลังงานของเราในภายภาคหน้า สอดคล้องกับเส้นทางของเรา มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเบาสบายโล่ง แล้วเป็นคนที่มีความสุขอะค่ะ เป็นคนที่แบบมีความสุขมากเลยนะคะ ความสุขนี้แหละ ไปทั้งสิบถ้วยทั้งราชินีถือถ้วยเนาะทุกคน มันไม่ได้สุขแค่คนเดียวอะ มันสุขแบบถึงคนรอบข้างเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนในครอบครัวหรือเพื่อนสายจิตวิญญาณของคุณก็แล้วแต่ คุณสามารถที่จะแบ่งปันความสุขให้กับพวกเขาได้ สามารถที่จะเป็นต้นแบบให้พวกเขาได้เดินตามเส้นทางของคุณได้ ประมาณนั้นเลยนะคะ เป็นการให้ที่สมบูรณ์แบบอะ เป็นความสุขที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยนะคะ อืม แล้วเส้นทางของคุณเนี่ย มันจะนำคุณไปสู่ เป็น เป็นที่รู้จัก เป็นผู้มีอำนาจ ผู้มีบารมี ผู้ที่จะมีความมั่นคงทางด้านวัตถุด้วยในอนาคตของคุณอะ เป็นคนที่จะมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จัก และเรื่องกายภาพภายนอก เรื่องวัตถุอะไรต่างๆอะ ที่อยู่กายภาพภายนอกของคุณอะ มันก็จะถูกสร้างแล้วก็ถูกเติมเต็มด้วยเช่นกันนะคะ อืม คุณจะมีความมั่นคงไปถึงขั้นนั้นเลย โห จี้ไม่เปิดอะไรเพิ่มแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เนาะ หัวข้อเราใช่ไหม สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใด ก็คือเรื่องนี้แหละค่ะ เพราะคุณที่เข้ามาดูคลิปของจิ๊บในวันนี้ได้ปลดปล่อยพลังงานเก่าพลังงานพลังงานเดิมเรียบร้อย และก็แปลงโฉมตัวเองเป็นพลังงานใหม่ ดาวน์โหลด พลังงานใหม่องค์ความรู้ใหม่ๆ ที่มันสอดคล้องกับเส้นทางของคุณ สอดสอดคล้องกับพลังงานของคุณและเส้นทางของคุณลงมาเรียบร้อย เมื่อคุณมีความสุข คุณก็ลุกก้าวเดินอย่างไม่กลัวอะไร แม้ข้างหน้าจะมีอะไรคุณก็ไม่หวาดหวั่น คุณไม่กลัว คุณลุกเดินด้วยใจที่มีอิสระ ฟรีดอม แล้วก็ไม่เกรงกลัวอะไรเลย คุณพร้อมลุกเดินนะคะ และสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันจะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้คุณในอนาคต คุณจะเป็นที่รู้จัก เป็นที่นับหน้าถือตานะคะ แล้วก็คนที่อยู่รอบข้างคุณเขาก็จะพลอยมีความสุขไปด้วยนะคะ ดีมากเลย เม้นน้อมรับคำทำนายมานะคะ สำหรับใครที่ฟังแล้วใช่แล้วตรงนะ ไปละ